สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาหารายได้กับต้นนี้กันค่ะที่เห็นอยู่นี่คือมะเดื่อฝรั่งนะคะ มะเดื่อฝรั่งก็มีหลายสายพันธุ์ที่เห็นอยู่นี่เป็นพันธุ์อิรักกี้ค่ะออกดอกดกทั้งปีนะคะ ก่อนอื่นก็จะตัดกิ่งมาก่อนค่ะเราตัดกิ่งมะเดื่อฝรั่งมาเรียบร้อยทีนี้เราก็จะทำการตัดเป็นท่อนๆค่ะสำหรับการตัดเป็นท่อนนะคะ ก็คือเนี่ย ตัดไปเลยประมาณท่อนหนึ่งเนี่ยให้มีตานะคะตาข้อตาเนี่ย1 2 3 4สัก4หรือ5ข้อตานะคะอันนี้แล้วก็4ค่ะบางกิ่งมันก็จะข้อตาถี่นะคะบางกิ่งก็จะข้อตาแบบว่า ห่างๆค่ะก็ ถ้าข้อตาถี่ๆเนี่ยรากมันก็จะออกได้เยอะมากกว่านะคะ นี่บางที่นะคะแบบว่าข้อตาจะสั้นสั้นแบบนี้จะดีมากๆเลยค่ะเวลาตัดนะคะก็ เนี่ยประมาณความยาวก็ประมาณคืบหนึ่งแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะแช่ด้วยนี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมมีน้ำยาเร่งรากก็ใช้ได้นะ อาจจะแช่น้ำยาเร่งรากก็ได้ค่ะใส่1ฝานะคะน้ำก็ประมาณเท่านี้ตามด้วยนี่ค่ะอันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็น น้ำปูนใสนะคะใส่ไป1 2ฝาพูนๆไปเลย เพื่อป้องกันนะคะพวกเชื้อราค่ะเวลาเราวางเนี่ยเราต้องจำให้ได้ด้วยนะว่าฝั่งไหนหัวฝั่งไหน กกกิ่งหัวกิ่งนะคะแต่ก็ดูง่ายค่ะเพราะว่าดูตามตานะคะนี่ ว่า ส่วนที่เป็นตาเป็นยอดเนี่ยเขาจะอยู่ด้านบนนะคะใส่ลงไป แช่ไปเลยค่ะประมาณสัก 15 ถึง 20 นาทีก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราทำการแช่กิ่งมะเดื่อฝรั่งเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะเอาออกมาผึ่งให้ แห้งหน่อยนึงแบบนี้นะคะทีนี้เรามาเริ่มทำการชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งกันเลยค่ะเราไปหากล่องโฟมนะคะที่ได้วันนี้เป็นกล่องโฟมแบบนี้ ทรงสี่เหลี่ยมทรงสูงแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอา ขุยมะพร้าวแช่น้ำค่ะอย่างเดียวเลยนะคะใส่ลงไป ใส่ให้หนาประมาณนะคะ1 เซนแบบนี้ นี่ค่ะ ทีนี้ เราจะเอากิ่งมะเดื่อฝรั่งของเรานะคะ วางลงไปค่ะ จะให้ดูก่อนนะวางแบบไหน วางแบบนี้ ก็จะได้1 2 3 4 5 6กิ่งนะคะทีนี้ เอา นี่อัดลงไปค่ะ วิธีนี้นะคะก็คือเราจะทำการชำแบบแนวนอนค่ะ และข้อดีของการชำวิธีนี้นะคะก็คือ ตามข้อของกิ่งนะคะ จะถูกวัสดุชำเยอะมากค่ะ เพราะว่ารากของกิ่งมะเดื่อฝรั่งเนี่ยหรือว่ากิ่งอื่นๆ ก็จะออกตามข้อนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งข้อถูกกับวัสดุชำมากยิ่งเท่าไหร่นะ ก็ยิ่งจะทำให้เกิดรากมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และนี่ก็เป็นชั้นที่2นะคะ หลังจากที่เราทำชั้นแรกเสร็จไปแล้ว เราก็เอาขุยมะพร้าวโปะอีกประมาณสัก1เซนนะคะ ความหนาเสร็จแล้วเราก็เอาวางชั้นที่2 พอวางชั้นที่2เสร็จทีนี้ก็เป็นชั้นที่3ต่อไปค่ะ ก็วางแบบนี้นะคะ กิ่งมะเดื่อฝรั่งวิธีนี้เนี่ยใช้พื้นที่น้อยมาก แล้วก็ได้กิ่งชำเยอะมากๆเลยค่ะ อัดให้แน่นเรียบร้อยแค่นี้ค่ะ หลังจากที่เราชำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะลดน้ำค่ะ ลดให้ชุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็ลดกิ่งไปได้ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่ากล่องโฟมเนี่ยจะต้องมีรูระบายน้ำด้วยนะคะ และหลังจากที่เราลดเสร็จนะคะ ก็รอให้น้ำระบายดีก่อน แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ หลังจากที่น้ำระบายออกไปหมดแล้วทีนี้เราก็จะเอามา ควบคุมความชื้นโดยการหาถุงสีใสๆขาวๆแบบนี้นะ เอามาคลุมไว้ก็คลุมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยเปิดดูนะคะสำหรับการหาที่วางร่มๆด้วยค่ะ และนี่นะคะหลังจากที่ผ่านมาประมาณ2อาทิตย์ ก็จะเห็นว่ายอดของกิ่งมะเดื่อฝรั่งเริ่มออกมาทุกกิ่งแบบนี้แล้วนะคะ แต่รากเขาเนี่ยจะออกมาช้ากว่ายอดนะ ยอดจะออกมาก่อนค่ะ จะเริ่มเห็นว่ารากเนี่ยเริ่มออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เปิดดู แล้วเราก็ปิดไว้ต่อนะคะ ผ่านมาสัก3อาทิตย์กว่าๆค่ะ เมื่อคืนฝนตกด้วยนะ น้ำก็เลยขังแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันค่ะ วันนี้นะคะก็ ยอดที่แตกออกมาเนี่ยใหญ่ยิ่งกว่าเดิมนะ แล้วก็เริ่มเห็นว่ามีรากของมะเดื่อฝรั่งนะคะ ออกมาให้เห็นแบบนี้เลยค่ะ โผล่ทะลุขุยมะพร้าวมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่า เป็นทุกกิ่งนะคะ ลองขยับกิ่งดูนะว่ารากออกหรือยัง โอ้ย ชั้นบนนะคะ รากตรึมแล้วค่ะ แล้วรากเนี่ยจะออกตามข้อ เห็นไหม 2ข้อเลยแบบนี้นะคะ และหลังจากประมาณ 20 วันค่ะ ทีนี้เราก็ทำการปลูกแล้วค่ะ รากก็จะยาวขนาดนี้เลยนะ ทุกกิ่งเลยค่ะ ดูแล้วนะ ไม่มีกิ่งไหนที่ เน่าตายนะคะ ก็เป็นทุกกิ่งแล้วก็มีรากทุกกิ่งเลยค่ะ อันนี้เราก็จะค่อยๆคุยขึ้นมานะคะ เพราะว่ารากเขาเนี่ยจะแน่นมาก แล้วก็รากเนี่ยยาวมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำการปลูกลงกระถางปลูกลงดินเพื่อที่จะอนุบาลต่อไปนะคะ อันนี้ดาวก็จะคุยให้ดูนะคะ หลายๆกิ่งเลย ให้ดูแบบเร็วๆกันไปเลยนะคะ ว่ามีรากเยอะจริงๆ แล้วรากเนี่ยก็จะออกมากกว่า 1 ข้อค่ะ ซึ่งปกติถ้าเราชำแบบธรรมดาเนี่ยรากเขาก็จะออกที่ส่วนล่างส่วนเดียวแหละ แต่ถ้าส่วนล่างมันเน่ามันก็จะเน่าไปทั้งกิ่งเลย แต่วิธีนี้นะคะ รากเขาจะออกตามข้อที่ถูกกับวัสดุชำนะคะ ตามขุยมะพร้าวก็ออกเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับวิธีการปลูกนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยข้อล่างเนี่ยรากไม่ออกค่ะ แต่มาออกข้อกลางๆแบบนี้นะ ทีนี้เวลาเราปลูกเนี่ยเราก็จะปลูกแบบเอียงๆแบบนี้นะ เพื่อให้รากเขาลงดินแล้วทีนี้ก็เอาดินใส่ลงไปค่ะ โปะๆแบบนี้นะ วิธีนี้เนี่ยช่วยทำให้อัตราการรอดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรากเขาก็หาอาหารได้แล้วเขาก็จะเติบโตขึ้นเองค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะเอามาใส่ไว้ใน ภาชนะแบบนี้นะคะทำการอบประมาณสัก 1 วันก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้รากเขาเดินดีค่ะ แล้วก็ต้นเนี่ยจะได้ไม่น็อกอากาศไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ สำหรับช่วงเวลาการปลูกนะคะ เราแนะนำให้ทำการปลูกช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าจะทำให้ต้นไม้ของเราได้มีโอกาสพักฟื้นในช่วงกลางคืนนะคะ อันนี้หลังจากที่ผ่านมา 1 วันนะคะ 1 คืนค่ะ ก็จะเห็นว่ามะเดื่อฝรั่งเราเนี่ย ใบจะไม่มีสลดเลยนะคะ แต่ละต้นก็คือยังสดใสแบบนี้รากเดินดีแน่นอนค่ะ สำหรับการรดน้ำนะก็รดอยู่ที่วันละครั้งหรือว่าเว้นวันครั้งก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ชนิดอื่นนะท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองชำกันดูได้นะคะ ถ้าเขาออกรากตามข้อเนี่ยชำแบบนอนแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ รอดตายทุกกิ่ง มีรากทุกกิ่งเนี่ยมีเยอะมากๆเลย ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ